สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆกลับมาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายประจำบริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะจ๊ะมิกกี้จะพาพี่ๆมาชมรถสวยๆกันอีกแล้วคุณพี่ แล้ววันนี้มาในรุ่น segment SUV crossover นะคะ มีให้เลือกทั้งจากทาง Honda แล้วก็ Toyota เองเลยคุณพี่มองหารถรุ่นไหนนะคะ พอมีคันไหนเข้าตาหรือว่าเป็นสเปคที่ตามหาอยู่คุณพี่ก็ทักหามิกกี้ได้เลยค่ะ เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นให้เลยนะ จะพาพี่ๆไปชมกันต่อจากนี้เลยจ้ะ เริ่มจากทาง Toyota ก่อนเลยละกันคันที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยคุณพี่สำหรับเครื่องยนต์1,800ในทรงรถ SUV crossover รถที่เหมาะใช้ในทั้ง City Car นะคะ แล้วก็ Country Road ด้วยคุณพี่ใช้ได้ทั้งนอกเมืองในเมืองเลยนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้ช่วงล่างเขาถือว่าดีมากๆ แล้วก็เป็นรถ SUV อเนกประสงค์อยู่แล้วเนาะหาที่จอดรถง่ายนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างใช้ได้เลย ขนาดกำลังพอดีพอเหมาะเลยอย่างกับคันนี้นะ เป็นตัวเบนซินล้วนค่ะ เครื่องยนต์เบนซินล้วนสำหรับ Toyota CHR ตัว 1.8 ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะคุณพี่จ๋าปี 2018 มาในราคา 519,000 บาท ผ่อนเดือนละ 9,500 นะคะ เผลอๆ ถ้าได้เรทดอกเบี้ยพิเศษผ่อนถูกกว่านั้นด้วยคุณพี่ ตัวนี้รายละเอียดของตัวรถเนี่ยเขาจะได้ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens ค่ะได้ไฟเป็น projector lens แล้วนะคุณพี่แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีก 2 จุดเนาะไฟตัดหมอกมีแล้วเรียบร้อยนะคะ สีผิวพรรณตัวรถสี body ของเขาเนี่ยจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณพี่จ๋าสีดำเครื่องยนต์เบนซินล้วนคันนี้เครื่อง1,800เนาะ กำลังแรงม้าของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วมีฟังก์ชันตรงไหนน่าสนใจไหมนะคะ ไปดูต่อกันเลย ดูจากในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นว่ารถมันดูเล็กเนาะแต่จริงๆอ่ะสูง 180 นะคะ เข้าไปนั่งในห้องโดยสารในตำแหน่งคนขับนะ ไม่ได้หัวชนเพดานเลยนะคุณพี่นั่งกำลังพอดีเลยนะคะมิกกี้เอามาตรฐานประมาณแบบพี่ๆสูง 180 เนาะวัดตัวนี้กำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ 140 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เบนซินล้วนเป็นรถปี 2018 เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 104,000 โลเท่านั้นคุณพี่ body ตัวรถเส้นสันแน่นอนรับประกันให้ 274 รายการนะคะว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักกลับสีกอไม้มาอย่างแน่นอน มิกกี้มีใบรับประกันตัวรถตัวถัง รวมถึงเลขสีตัวสีรถแล้วก็เลขไมล์ด้วยนะคะคุณพี่ คันนี้เนี่ยหาสีดำอยู่คุณพี่ชอบสีดุดัน สีคุมโทนนะคะ เอาไปเลยค่ะคุณพี่ เซ็นเซอร์หน้ามีให้แล้วเซ็นเซอร์หลังมีให้แล้วก็มีกล้องถอยด้วย ตรงนี้นะจ๊ะ ห้องขนสัมภาระของเขาเนี่ยก็ทำมาได้ขนาดกำลังพอดีพอเหมาะคุณพี่ อันนี้คือมิกกี้จำลองพับเบาะไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าปกตินั่งกันแค่2คนหรือว่าคนเดียวเดินทางเยอะๆมีของเยอะๆอย่างเงี้ยคุณพี่ขนของได้กว้างมากๆเลย เบาะด้านในก็เป็นวัสดุหนังอย่างดีเลยนะเผื่อพี่ๆมีของใหญ่มากกว่านะคะ ด้านหลังจริงๆมันเก็บกระเป๋าได้ turn ขึ้นเนี่ย2-3ใบแล้วแหละ แต่ถ้ามีของใหญ่ๆ อย่างเช่นเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เนาะที่ยังไม่ได้ประกอบแล้วก็อยากใส่เข้าไปก็ได้นะคะคุณพี่ ตัวรถรับประกันโครงสร้างให้นะ อันนี้ก็คือเป็นฝุ่นเฉยๆนะ เพิ่งเอามาจอดช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะคุณพี่ ฝุ่นจะเยอะสักนิดนึง แต่ว่าปัดกวาดเช็ดถูให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ คุณพี่ค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ยังไงเนี่ยคุณพี่ถ้าสนใจผ่อนเดือนละ 9,000 นิดๆนะคะ มาหามิกกี้ได้เลย ตัวนี้รถโครงสร้างเดิม 100% นะ ประวัติศูนย์เช็คให้ได้ โลโก้ toyota มีครบให้ทุกบาน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยทรงเดียวกันกับ พวกHRV เนาะคันถัดไปที่จะพาไปชมนะคะ คุณพี่คะ จะเปิดจากด้านบนตรงนี้ แล้วเบาะของเขาเนี่ยก็มีตำแหน่งติดตั้งคาร์ซีทมาให้แล้วเรียบร้อยนะ มีติดตั้งคาร์ซีทให้แล้วเรียบร้อย เบาะด้านในของเขาจะเป็นวัสดุหนังพรีเมียมอย่างดีเลย รอยย่นตามการใช้งานแทบไม่มีนะคะ จริงๆอ่ะมันถอดซักได้ ถอดซักได้นะคุณพี่มิกกี้เนี่ยเอาไปทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สปาเบาะอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะ ด้านหน้ามาดูห้องโดยสารด้านหน้ากันต่อดีกว่าพี่จ๋ามาดูห้องโดยสารด้านหน้าต่อเนี่ย มีเตือนการขโมยแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกของเขาได้เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานนะ เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง 4 บานแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ด้านในของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะทรง bucket seat เบาะมันใหญ่นะ ดูด้านนอกมันเล็กแต่จริงๆมันไม่เล็กนะคุณพี่เข้าไปนั่งหัวไม่ชนเลยนะคะ พอดีวันนี้ถือกล้องคนเดียวเนาะก็เลยไม่ได้เข้าไปจำลองให้ดูนะคะ เลขตัวถังอยู่ครบเรียบร้อย เอกสารตัวรถเนี่ยก็มีให้ครบนะคะ สมุดคู่มืออะไรอย่างเงี้ยมีครบเลยนะ ยังไม่ได้แกะซีลยางออกด้วยคุณพี่ ตามซอกตามหลืบโครงสร้างตัว A ตัว B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีจุด mark QC แต้มสีอยู่ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ Airbag ก็ได้ไปรอบคันเลย Airbag มีให้รอบคันตรงนี้เนี่ยบุมาเป็นวัสดุนิ่มๆนะคะ แบบ soft touch ด้วยคุณพี่ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะ แล้วก็หน้าจอ touch screen นะคะ ที่มีกล้องถอยให้เสียบ USB อะไร เชื่อมต่อโทรศัพท์ Apple Auto Android CarPlay อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบ Multi Function มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ด้วยคุณพี่ มีปุ่ม Push Start ให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เบนซินล้วนนะคะ ออปชันเขาค่อนข้างครบอยู่ ออปชันเขาค่อนข้างครบอยู่นะ แล้วนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ด้วยนะคะ คุณพี่จ๋า คันนี้เดือนละ 9,000 กว่าเท่านั้นคุณพี่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะมิกกี้ฝากติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะ นอกจากคลิปมิกกี้มีไลฟ์สดด้วยนะคุณพี่ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อสำหรับคันต่อไป HRV เลย แต่ไม่ได้พาพี่ๆดูคันสีเทาดำนะ จะพาไปดูคันสีขาวค่ะ ที่เพิ่งเข้ามาอีกคันหนึ่งนะคุณพี่จ๋าสำหรับ Honda HRV ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยคุณพี่ เครื่องยนต์เบนซินก็จริงแต่ท็อปสุดในรุ่นนะ เป็นตัว 1.8 RS นะคะ คุณพี่จ๋ามากันกับสีขาวจ้าคุณพี่มากันกับสีขาว น่าจะเห็นคลิปเข้าใหม่กันแล้วแหละบ้างประปรายนะวันนี้นะคะ พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของแล้วในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ หายจากป้ายแดงไปเกือบ 50%กับเรทดอกเบี้ยในรถมือ 2 ที่ถูกที่สุด เท่าที่พี่ๆหาได้เลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 สำหรับ 48 งวดเท่านั้นคุณพี่จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย รายได้ 1 เท่าของค่างวดนะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไป ออกได้คนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยคุณพี่จ๋าไปดูกันต่อไปดูกันต่อรายละเอียด body ด้านนอกเนี่ยของเขาทำมาได้เป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้วเนาะสำหรับ HRV 1.8 RS นะคะคุณพี่ กระจังหน้าเป็นแบบดีไซน์ใหม่เลยเฉพาะ RS ล้อแม็กลายพิเศษ สเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็มีให้เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าที่เป็นสีดำแล้วก็มี Honda Lane Watch ด้วยกุญแจอยู่ตรงนี้แล้วนะคุณพี่ตัวนี้เนี่ยก็ 141 แรงม้านะคะ ไมล์แค่ 88,000 โลเท่านั้นรถปี 2018 คุณพี่กับตัวท็อปสุดได้อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมิกกี้จะพาไปชม เส้นสารตัวรถก็ดี มากๆเลยนะ หลังคาเนี่ยได้เป็น glass panoramic sunroof ด้วยคุณพี่ สปอยเลอร์มีให้เสารับวิทยุนะคะ เป็นแบบ shark fin โลโก้ RS อยู่ครบไฟหน้าไฟหลังของเขารมดำโครเมียมพิเศษไปนะคุณพี่ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นของกรุงเทพอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณพี่จ๋าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพด้วย เซ็นเซอร์ก็มีให้ครบแล้วเรียบร้อยในรุ่นเครื่องยนต์1,800เท่ากัน ออปชันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ต่างกันมากอยู่ที่ว่าความชื่นชอบของพี่ๆแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เลยนะคะภายในเนี่ย body ตัว HRV ก็จะได้ห้องขนสัมภาระเนี่ยที่มันดูกว้างกว่า เพราะว่าตัวช่วงล่างเขามันต่ำกว่าเนาะกับตัวนั้นมันจะเป็นรถทรง crossover ที่ทำให้ขับลุยได้ทุกสถานการณ์ข้างหลังมันก็เลยจะกระดกขึ้นนิดนึงนะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพับเบาะได้เช่นเดียวกันคุณพี่ พับเบาะได้เช่นเดียวกันโครงสร้างก็รถทุกคันมิกกี้มีการันตีให้นะคะ 274 รายการค่ะ เรื่องพลิกคว่ำชนหนักไม่มีอย่างแน่นอนเนี่ย อันนี้ก็คือจากด้านหลังเนาะภายในวัสดุตกแต่งนะคะ เป็นสีดำล้วนเช่นเดียวกันคันนี้ผ่อนเดือนละ มัน 629,000 บาทเนาะตัวท็อปสุดไว้แค่ 88,000นะคะคุณพี่จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าๆนะ 10,000 นิดๆไม่ข้าม 11,000 นะคะ แล้วก็ด้านในเส้นสารตัวรถก็นี่เลย ตัวท็อปสุดได้หลังคาสลูปไปนะคะสำหรับ HRV ก็ถือว่าทำมาได้ดูดีทีเดียวคุณพี่ ด้านในห้องโดยสารจะเป็นยังไง ปุ่ม Push Start ก็มีเหมือนกัน ถ้าเป็นของ CHR ปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านขวาของพวงมาลัย แต่ถ้าเป็น HRV เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวพวงมาลัยนะคะ ลองกด Start ไปพร้อมๆกันคุณพี่ นี่เลยค่ะ มาเลย นี่คุณพี่จ๋า เนี่ย ตัวรถนะคะ ค่อนข้างจะ ดูดีทีเดียวกับเลขไมล์ 88,000 พอสมเหตุสมผลนะ เดี๋ยวมิกกี้ซูมออกให้ดูนะคะคุณพี่ เบาะคนขับก็ได้เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ คุณพี่จ๋า เบาะคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ดูภาพรวมของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบ่งสรรปันส่วนมาได้ดี มีจอ touch screen ให้นะคะ คุณพี่จ๋าแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะคุณพี่ แล้วก็แอร์ได้เป็นแบบปรับออโต้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องแอร์เนี่ยมิกกี้ว่า toyota ทำได้ฉ่ำกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความกว้างของเขานะคะ ห้องโดยสารตัวท็อปสุดแน่นอนอยู่แล้ว ดูดีกว่านะ เพราะว่าเขามีหลังคาซันรูฟให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มี cruise control ให้นะพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ รับสายโทรวางได้แอร์แบ็กรอบคันเหมือนกัน มีเกียร์ paddle shift ให้เล่นหลังคอพวงมาลัยด้วย คุณพี่นี่เลยแอร์แบ็กก็รอบคันเหมือนกันนะคะ ทัศนวิสัยสำหรับคนขับด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ต่างกันมากเนาะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยก็โอเคเลยนะพี่ๆจ๋า เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้แล้วเรียบร้อย ที่มันโดดเด่นต่างกันได้ชัดเลยนะ ถ้าพูดถึงราคาที่ต่างกัน100,000นะคุณพี่ ก็มีหลังคาซันรูฟเพิ่มมานะคะ แล้วก็ห้องโดยสารที่กว้างกว่า แล้วก็มีเป็นตัว Honda Lane Watch ด้วย นี่ Honda Lane Watch มีให้นะคะคุณพี่กระจกมองข้างพับไฟฟ้าเหมือนกัน มุมมองด้านข้างนะคะ ของตัว Honda Lane Watch จะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนะคะ กระจกมองข้างของทางฝั่งซ้ายนั่นเอง เอาไว้เตือนจุดอับสายตาเนาะมา แล้วเราไปดูกันต่อคุณพี่จ๋าไปดูกันต่อไปดูกันต่อ คันนี้ 629,000 บาท รถปี 2018 ตัวท็อปสุดนะคะ คุณพี่ ไมล์แค่ 88,000 โลเท่านั้น ไมล์88,000 โล ถ้าพี่ชอบตัวท็อปท็อปไมล์น้อยๆ นะ คุณพี่ก็จัดได้เลยสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะคะ คุณพี่เอาไปเลย หรืออยากได้ราคาย่อมเยาลงมาอีกนะ คุณพี่จ๋าอยากได้ราคาย่อมเยาขึ้นมาอีกก็มีคันนี้ แต่เดี๋ยวให้พี่ๆเขาไลฟ์ก่อนเนาะแล้วมิกกี้ก็จะพาไปชมนะคะ คุณพี่จ๋า HRV ตัวนี้ก็ 599,000 บาทนะ 599,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ รายละเอียดเหมือนกันกับสีดำเลยตัวท็อปรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ราคาถูกกว่าเพราะว่าเลขไมล์เขาเยอะกว่านิดนึงเนาะแล้วก็มิกกี้มีตัวนี้เป็นตัว High เหมือนกันนะคะสำหรับถ้าเปรียบเทียบนะให้เห็นชัดๆเลย ในรุ่นที่มันสูสีกันนะคุณพี่สำหรับ Toyota นะคะ Toyota CHR ตัว 1.8 Hybrid High ท็อปสุดของในรุ่น CHR เลย มิกกี้มีให้ 2 คัน ไมล์หลักหมื่นทั้งคู่เลยนะคะ คันนี้ไมล์ของเขาอยู่ที่ 80,000 เท่านั้น ตัวนี้เนี่ยท็อปสุดได้เครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าหรือระบบไฮบริดเข้าไปนะ เป็นตัว Generation ที่ 3 นะคะคุณพี่ พร้อมกับตัวดีไซน์ Minor Change แล้วเรียบร้อย หลังคา Black Top ล้อแม็กลายใหม่ แอร์แบ็กรอบคันนะจ๊ะ แล้วก็ได้ไปอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 22 โลลิตรเลย ถ้าเทียบกับ SUV เบนซินล้วนๆนะ คุณพี่จะอยู่ที่ประมาณ 15 โลลิตรนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้ถึง 22 โลลิตรเลยนะสำหรับ CHR คุณพี่กำลังแรงม้าของเขาเนี่ยก็ได้สูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้านะคะ คุณพี่จ๋าด้านในดีไซน์ค่อนข้างดูดีเลย เบาะคนขับของเขาก็จะมาเป็นทรง bucket seat เหมือนเดิม แต่ว่าได้วัสดุหนังที่มันดูดีดูพรีเมียมมากขึ้น จริงๆอ่ะมันดูดีขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวปีใหม่ขึ้นนะคะ ปี 2020 เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มีให้ทั้งเกียร์ Paddle Shift มี cruise control ค่ะขออภัย มี cruise control นะ แล้วก็วัสดุที่หุ้มไปเนี่ยอย่างดีเลยนะคุณพี่ จอ touch screen มีมาให้แอร์ออโต้พร้อมระบบกรองแอร์แบบ nanoe นะ แอร์แบ็กรอบคันได้ไปนะคะ คุณพี่จ๋าตัวนี้ กระจกออโต้ทั้ง 4 บานโครงสร้างรับประกันเหมือนเดิม พร้อมกับมี warranty แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ของจากทางศูนย์ toyota เองถึงปี 2030 เลย พร้อมกับระบบไฮบริดเขารับประกันให้ถึงปี 2025 เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยทั้งเรื่องประหยัดน้ำมันช่วงล่างที่ดีนะ แล้วก็ได้เป็นรถอเนกประสงค์ที่ขับนอกเมืองก็ได้ในเมืองก็ดี ถ้าไปกันประมาณ 2 คนหรือครอบครัวไม่ใหญ่เนี่ยสองรุ่นนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะถ้าเทียบกันกับ SUV ที่ออปชั่นครบๆนะคะ คุณพี่คะมันก็ค่อนข้างจะราคาถูกกว่าเพื่อนเลย ถูกจากตัว crossover ไปประมาณ 200,000เลยนะคุณพี่ ถ้าพี่สนใจนะคะหนึ่งในคันที่มิกกี้พาพี่ๆชม สามารถติดต่อมิกกี้เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆดูนะคะ มีรูปในระบบทุกคัน เดี๋ยวมิกกี้ส่งให้เป็นเฉพาะคันๆไปได้เลย ถ้าสนใจเบอร์ด้านล่างรอพี่ๆโทรมาอยู่นะคะ โทรหามิกกี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยจ้า